นะคะ อากาศร้อน แต่ค่าไฟบิลที่ออกมาของเดือนนี้ร้อนยิ่งกว่า หลายคนบอกช็อก ช็อกกันไปเลยทีเดียว จาก เจ็ดร้อย ขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย จาก สี่พัน ขึ้น เจ็ดพัน โอ้ เกิดอะไรกันขึ้น ไขข้อข้องใจ ทำไมค่าไฟแพงขึ้น คุยเรื่องนี้กันดูค่ะ ไปที่สายของคุณภูสุดาสงคศิริ ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ผู้อำนวยการภูสุดาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยกันถึงเรื่องของค่าไฟ ก่อนจะไปเรียนถามถึงว่าสาเหตุค่าไฟสูงอะนะคะ แล้วควรผอ.เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าตัวเลขหรือสถิติการใช้ไฟฟ้าช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การใช้ไฟฟ้าของเดือนเมษายนนะคะ ก็จะจะเป็นช่วงหน้าร้อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถิติการใช้ไฟฟ้าก็จะสูงเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเทียบถ้าเทียบกับช่วงเดือนก่อนหน้า
อืม
ซึ่งเป็นเดือนถ้าเป็นมกรากุมภาซึ่งยังมีอากาศพอจะจะยังมีอากาศเย็นๆอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็น่า ก็ ก็เป็นเรื่องของอากาศที่ร้อนขึ้นพื้นที่ล่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ของ เพราะว่าของผอ.เนี่ยเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วย พื้นที่ไหนใช้ไฟเยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะสุดบ้างคะผอ.คะ
ค่ะ ก็พื้นที่รับผิดชอบของ พี เอ เราอะนะคะ ก็จะ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ก็ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทยเลยนะคะจากกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการก็จะเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของ
ใช่ใช่ ค่ะ
กฟน.
นครหลวงค่ะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
พื้นที่ไหนใช้ไฟเยอะ
ก็การใช้ อะไรนะคะ โทษนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
พื้นที่ไหนใช้ไฟเยอะคะผอ.คะ
อ๋อ พื้นที่ถ้าการใช้ไฟอะนะคะ ในภาพรวมพื้นที่ของเฉพาะของ พี เอ อะนะคะ ถ้าการใช้ไฟที่เยอะที่สุดอะนะคะ จะเป็นพื้นที่ภาคกลาง
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะว่าภาคกลางเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมอยู่ด้วย เพราะเราจะมีผู้ใช้ไฟทั้งเป็นผู้ใช้ไฟครัวเรือน ผู้ใช้ไฟธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยใช้ไฟเยอะสุดเลย ส่วนเนี่ยถ้าเทียบกับพื้นที่ความรับผิดชอบของ
อืม
พี เอ แล้วเนี่ย ถ้าเป็นหน่วยนะคะ ก็จะประมาณ
ค่ะ
เอ่อ หน่วยการใช้ไฟก็จะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ารองลงมาก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม อืม
แต่ถ้าดูที่จำนวนผู้ใช้ไฟนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ผู้ใช้ไฟใช้เยอะสุดก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็จะมี
อ๋อ
เอ่อ ประเภทของประเภทครัวเรือนเนี่ยจะมากกว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะตามมาด้วยภาคเหนือภาคกลางนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แต่ถ้าพีคสุดแบบรวมทั้งหมดเลยก็น่าจะหนีไม่พ้นกรุงเทพนะคะผอ.ทั้งแบบแบบรวมทั้งหมดเลย
อ๋อน่าน่าจะเป็นกรุงเทพอะค่ะอันนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะ นะ ใช้ไฟเยอะสุด ถ้าเป็นช่วงเวลาล่ะคะ ช่วงเวลาไหนใช้ไฟเยอะสุดจะเป็นตอนนอนไหมเปิดแอร์กันบ้านไหนมีเปิดหมดหรือกลางวันมันร้อนกว่า ช่วงเวลาเราเรายังไงบ้างคะ
ถ้า ถ้าถ้าเป็นเรื่องของช่วงเวลาการใช้ไฟเยอะสุดน่ะนะคะ
อ่า
ก็ถ้าในภาพรวมแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง ช่วงบ่ายกับช่วงหัวค่ำนะคะ
ค่ะ
แต่ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ไฟของแต่ละ ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเขาก็อาจจะแบบมีการบริหารการใช้ไฟหรือแต่ถ้าเป็นบ้านก็
อืมอืมอืม ค่ะ
พฤติกรรมการใช้ไฟแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นบ้านที่มีคนทำงานเป็นหลัก
อืม
ก็อาจจะมาใช้ไฟเยอะหลังกลับกลับจากทำงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเย็นช่วงหัวค่ำนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านที่อาจจะมีที่มีคนอยู่ปกติ
อ๋อ ใช่ๆๆ
ซึ่งอาจจะเป็นมีผู้สูงอายุอยู่
อืม
มีเด็กเป็นช่วงเด็กปิดเทอม การใช้ไฟกลางวันก็จะมากค่ะ
อืมๆๆ อ๋อดังนั้นก็จะวัดตรงนั้นยากหน่อยว่าในช่วงเวลาไหนเพราะมันแล้วแต่บ้านนะคะพฤติกรรมต่างกันไป
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มาถึงคำถามยอดฮิตคำถามไฮไลท์ผอ.ขาขออนุญาตนิดนึงคือระหว่างเราคุยทางวิทยุเนี่ยทาง Facebook เรามีการไลฟ์กันกันคุยด้วยนะคะก็มีคุณผู้ฟังก็บอกว่าอย่างที่บ้านเนี่ยลูกสาวไปทำงานไม่ได้เปิดแอร์หนึ่งเครื่องเดือนหนึ่งหายไปตั้งเกือบยี่สิบวันแต่ทำไมค่าไฟแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะคือเรื่องนี้เราคุยกันมาหลายวันแล้วค่ะแล้วคุณผู้ฟังก็ก็ฝากคำถามมาทางวิทยุเยอะเลยถ้าถามผอ.ล่ะคะสาเหตุค่าไฟสูงช่วงนี้มาจากปัจจัยอะไรบ้างคะผอ.คะ
ค่ะ ก็ถ้าถ้าถามว่าสาเหตุที่ค่าไฟสูงช่วงนี้นะคะอาจจะต้องอาจจะต้องแยกเป็นเป็นประเด็นประเด็นไปนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะอ่าเป็นบิลค่าไฟประจำเดือนมีนา บิลที่เพิ่งได้รับ
อาของมีนา
หรืออาจจะบางบ้านก็อาจจะได้เริ่มรับบิลค่าไฟประจำเดือนเมษาแล้ว
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะต้องลองกลับไปดูที่บิลเทียบกับเดือนก่อนหน้าที่บอกว่าเอ๊ะมันเพิ่มขึ้น
อืมๆๆ
ดูที่บิลว่าเอ๊ะมีหน่วยการใช้ไฟเพิ่มขึ้นหรือเปล่า สูงเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะซึ่ง
อืมๆดูหน่วยด้วย
ตอนนี้ถ้าเป็นประเด็นที่ว่าหน่วยการใช้ไฟเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นตัวแปรหลักเลยที่จะทำให้ค่าไฟเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้ากรณีที่มีหน่วยการใช้ไฟเพิ่มขึ้นเนี่ย ปัจจัยหลักๆที่ส่งผลให้หน่วยการใช้ไฟเพิ่มขึ้นเลยก็หนีไม่พ้นต้องต้องต้องใช้คำว่า จากสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนจัดเลยนะคะ
อืมๆๆร้อน ค่ะ
ในช่วงนี้ที่เป็นหน้าร้อนนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นเดือนมีนาเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศา
อืม
ในขณะที่เราไปดูข้อมูลว่าเออเมษาเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาละค่อนข้างจะร้อนจัดมาก เพราะฉะนั้นการใช้ไฟในช่วงหน้าหน้าร้อนเนี่ย
อืม
เอ่อถ้ามีคนที่อยู่บ้านก็จะมีการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ทำความเย็นเพิ่มขึ้นนะคะ เช่น
ค่ะ
เปิดใช้เครื่องปรับอากาศพัดลมนะคะ จากเดิมอาจจะเคยเปิดเฉพาะเอ่อช่วงเวลากลางคืนตอนนอน ก็อาจจะมาเปิดช่วงกลางวันเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
หรือนอกจากนี้เอ่อก็ในเรื่องของเอ่ออาจจะบางบ้านอาจจะจำเป็นต้องใช้เครื่องฟอกอากาศเพิ่มขึ้นจากเอ่อ
อ๋อ พีเอ็ม
พี เอ็มสองจุดห้า นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประกอบกับช่วงปิดเทอมด้วยตอนนี้บ้านเรือนที่มีบุตรหลานที่หยุดนะคะ อยู่บ้านก็จะมีการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าในช่วง หน้าร้อนเนี่ย ก็อย่างเครื่องปรับอากาศเนี่ย ระยะเวลาในการเปิดก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วย หรือเราอาจจะมีการเปิดระยะเวลาเท่าเดิม
อืม
แต่จากสภาพอากาศข้างนอกที่ร้อนเนี่ย เครื่องปรับอากาศก็จะทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ว่าการที่จะทำให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยมันลดลงตามที่เอ่อถ้าเทียบกับช่วงที่ไม่ใช่หน้าร้อนนะคะ มันก็จะใช้กำลังไฟฟ้าค่อนข้างจะเยอะมาก
อือฮึ
นะคะ รวมถึงเอ่อตู้เย็นเองก็อาจจะมีการเปิด บ่อยๆนะคะ ส่งผลให้อุณหภูมิภายนอกก็เข้ามาตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลยก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้มีหน่วยการใช้ไฟเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
นอกจากนี้ถ้าเป็นกรณีของอย่างอาจจะเป็นตอนนี้ที่ที่พูดถึงกันเยอะๆก็จะน่าจะเป็นเรื่องของบ้านอยู่อาศัยครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอัตราบ้านอยู่อาศัยเนี่ยจะเป็นลักษณะอัตราขั้นบันไดหรือเป็นอัตราก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นช่วงที่มีการใช้ไฟเยอะๆด้วยแล้ว ซึ่งอัตราก้าวหน้า อัตราขั้นบันไดเนี่ยหน่วยค่าไฟเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นบันได เพราะฉะนั้นค่าไฟมันก็จะแพงในช่วงที่มีหน่วยสูงๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอหน่วยเพิ่มขึ้นค่าไฟมันก็จะเลยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้นอกจากนอกจากว่าเรื่องหน่วยการเพิ่มขึ้นแล้วเออบางบ้านก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วดูแล้วหน่วยไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะคะ
อาๆ
อาจจะ
ๆ ๆ
หรืออาจจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนก่อนหน้า หรือไปเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะก็ก็ก็อาจอาจจะต้องถ้าดูสาเหตุแล้วอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของเอ๊ะเอ่อถ้าเป็นช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยเอ่อพอดีมันมีเรื่องของมาตรการส่วนลดค่า
อืม ค่ะ อืม
เอฟ ที อยู่แต่พอมาเดือนมีนาเนี่ยการใช้ไฟอาจจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อาจจะเกินช่วงที่ได้รับเรื่องของส่วนลด ไม่ได้รับส่วนลดก็เลยมีค่าไฟที่เพิ่มขึ้น
อืม
เพิ่มขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เอ่อเห็นว่ามีค่าไฟเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
อืม แล้วค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกกี่เดือนไหม คะ ผอ
ก็ถ้าถ้าถ้าในเรื่องของหน่วยนะคะ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่า
อือ ๆ ๆ
ถ้าในเรื่องของหน่วยการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเออมันก็หน่วยการใช้ไฟเพิ่มขึ้นมันจะเป็นช่วงหน่วยที่เพิ่มขึ้นมากๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงเออมีนาเมษาพฤษภาพฤษภาเนี่ยก็ยังจะยังมีการการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้นอยู่สำหรับบางบ้านค่ะ
อือๆ ค่ะ
ก็ก็จากจากผลของหน่วยเนี่ยก็จะค่าไฟก็จะอยู่ประมาณนี้อะค่ะ
อืม ค่ะ ก็สรุปแล้วทั้งเรื่อง ปัจจัยหลักๆก็สองอย่าง คืออากาศร้อนคนใช้ไฟมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของค่าเอฟที
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ว่า ใช่ไหมคะ ทีนี้ทางทางการไฟฟ้าเองอย่างของผอเนี่ยเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ยินเสียงสะท้อนจากประชาชนมายังไงบ้างไหมคะ เรื่องของค่าไฟ
ก็ก็ได้รับเสียงสะท้อนจากผู้ใช้ไฟอะค่ะว่าช่วงนี้ค่าไฟแพงแพงเพิ่มขึ้นอาจจะเพราะว่าจากตั้งแต่มกราที่ว่าค่า
อืมอืม อืม
เอฟ ที ปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็จริงๆว่า
อ่า
เอฟ ที ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ เอฟ ที ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็ทำให้ให้มีค่าไฟเพิ่มขึ้น
ค่ะ อือฮึ
แต่ในช่วงมกราถึงเมษาเนี่ยพอค่า เอฟ ที เพิ่มขึ้นทางหน่วยงานภาครัฐก็มีนโยบายให้มีการช่วยเหลือก็อาจจะช่วยเหลือบ้านอยู่อาศัยเฉพาะกลุ่มที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยก็มีในเรื่องของให้เป็นส่วนลดค่า
อืม ค่ะ
เอฟ ที ไปนะคะซึ่งเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือผู้ใช้ไฟเฉพาะกลุ่มได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่า ค่า เอฟ ที ที่ปรับขึ้นเนี่ยจะเป็นเรียกเก็บเฉพาะช่วง สองสาม เดือนตรงนี้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ เอ่อ ผอ.คะ
ค่า เอฟ ที ที่อยู่ในช่วงนี้นะคะมกราถึงเมษาเนี่ยถ้าเป็นกรณีบ้านอยู่อาศัยจะอยู่ที่ตกหน่วยละ
อืม ค่ะ
เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นประเภทอื่นเนี่ยจะตกประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้าสี่เก้าสอง บาทต่อหน่วยนะคะอันนี้เป็นค่า
อืม ค่ะ
เอฟ ที ที่อยู่ในรอบนี้แต่แต่ต้องเรียนว่าพฤษภา เอฟทีเนี่ย
พฤษภา
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยก็ได้มีมติประกาศค่า เอฟ ที รอบใหม่ไปแล้ว
อือฮึ
นะคะสำหรับพฤษภาถึง
สิงหาไหมคะอา
ถึงสิงหาก็จะอยู่ที่อันนี้ทุกประเภทเท่ากันหมดเลยอยู่ที่
ค่ะ
เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะขึ้นมาขึ้นมาประมาณสักเอ่อเจ็ดสตางค์ค่ะ
อืม ก็แบบว่าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็จะก็จะตัวเลขอาจจะสูงกว่าตอนนี้อ๋อแต่ถ้ามันไปถัวกับเรื่องที่ว่าหมดฤดูร้อนเข้าหน้าฝนแล้วเราใช้ไฟน้อยลง
อ๋อ ค่ะถ้ามีการใช้ไฟลดลงก็จะช่วยถัวให้ค่าไฟมันลดลงได้อะค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่า อืมแต่ถ้าเราใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นไปอีก
ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะ
ช่วงพฤษภาถึงสิงหาอันนี้ต้องต้องว่ากันเป็นช่วงเวลาไปใช่ไหมคะผอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลังสิงหายังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอืม
คือต้องต้องเรียนว่าค่าไฟถ้าตัวอัตราค่าไฟอ่ะตั้งแต่ต้นปียังไม่ได้ปรับนะคะก็จะมีในเรื่องของ
ค่ะ
เอฟ ที อย่างเดียวที่ปรับเมื่อเดือนมกรานะคะก็จะ
อืม
เอฟ ที ก็จะปรับเป็นเป็นเป็นช่วงๆเป็นสี่เดือนเป็นรอบๆนะคะรอบละสี่เดือนนะคะ
ค่ะ อืมอืมเป็นสี่เดือน ค่ะอ้าวล่ะเข้าใจละในส่วนของค่าไฟว่าทำไมถึงสูงขึ้นเรื่องของการปรับค่า เอฟ ที กับการใช้ไฟของเราด้วยนะคะสุดท้ายผอ.ขาขอคำแนะนำการใช้ไฟอย่างประหยัดแล้วก็แนะนำการใช้ไฟอย่างปลอดภัยช่วงฤดูร้อนแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ถ้าการใช้ไฟอย่างประหยัดนะคะก็เริ่มที่เรื่องการใช้ไฟอย่างประหยัดแล้วกันนะคะเพราะว่าเอ่อก็อย่างแรกเลยก็ในช่วงหน้าร้อนก็ถ้ามีโอกาสได้เลือกซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าก็ดูในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีการประหยัดพลังงานหรืออุปกรณ์ที่มีการใช้อยู่แล้วก็หมั่นดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าเอ่อให้ให้แบบเอ่ออย่างล้างแอร์หรืออะไรอย่างนี้หรือแม้แต่พัดลมเนี่ยก็ถ้าล้างทำความสะอาดมันก็จะช่วยให้มันเย็นขึ้นได้นะคะ
อ่า อืม ค่ะ
รวมถึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้งานอย่างเช่นหันมาใช้หลอด แอล อี ดี ซึ่งหลอด แอล อี ดี ก็จะประหยัดกว่าหลอดธรรมดาค่อนข้างเยอะมากนะคะแล้วก็เปิดแอร์เนี่ยนอกจากต้องล้างแอร์แล้วก็เวลาตั้งอุณหภูมินะคะก็ไม่ไม่ควรจะแบบเอ่อให้ลดอุณหภูมิให้มันต่ำเกินไปเราก็อาจจะให้มันแบบไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะเอาแบบให้มันสบายนะคะไม่ต้องถึงขั้นต้องใส่เสื้อเสื้อหนาวนะคะ
อืม ค่ะ อืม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 
รวมถึงอาจจะเวลาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยนะคะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันอันตรายจากการเกิดไฟไหม้ได้นะคะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยก็อาจจะอยากจะให้แนะอยากจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต้องป้องกันจุดเสี่ยงในการที่จะทำให้เกิดไฟไหม้จากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วกันนะคะก็
ค่ะ
ก็สวิตช์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องควรจะมีการถอดปลั๊กทุกครั้งหลังจากที่ไม่ใช้งานแล้วนะคะแล้วก็การใช้เตาแก๊สก็ตั้งไว้ในที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะหรือว่าปิดวาล์วทุกครั้งหลังใช้งานนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
การใช้อุปกรณ์กับ ที่เสียบปลั๊กไฟฟ้าไม่ควรจะใช้รางเดียวกันหลายๆอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
อา
อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่อยากจะแนะนำว่า
ค่ะ
ในช่วงหน้าร้อนนะคะหรือหน้าอื่นๆก็อยากให้มีการใช้ไฟอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
อืม อืม อืมนะคะเป็นคำเตือนส่งท้ายกันผอ.ขาขออนุญาตอีกนิดนึงมีคุณผู้ฟังแล้วก็เข้ามาทาง Facebook ถามถึงเรื่องของค่าไฟถ้ามันแพงของการไฟฟ้านี่มีผ่อนชำระได้ด้วยหรือเปล่าคะเหมือนแบบภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะของของค่าไฟมีไหมคะผอ.
อ๋อ มีค่ะมีค่ะสามารถติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะคะ
ทราบไหมคะอ๋อมีเนาะ
ใน
อ๋อ
สำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อขอผ่อนชำระได้ค่ะ
อ๋อได้นะคะได้อ่ะก็ลองติดต่อถ้ากรุงเทพก็ติดต่อไปกฟน.ของภูมิภาคก็กฟผ.ลองสอบถามดูนะคะได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ผอ.ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณภูสุดาสงคศิรินะคะผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะอย่างนี้คุณจ๋าอย่างที่